รู้ไหมครับ วันนี้คุณลูกค้าสามารถเก็บเงินเพียงเดือนละ 1,500 บาทได้ง่ายๆครับ ผ่านแบบประกัน Samsung Happy ครับผม ตรงนี้นั้นก็การันตีครับว่ามีเงินเดือนออกมาไว้ใช้หลังจากที่เราอายุ 60 ปีจนถึง 80 ปีทุกเดือนครับ แต่ว่าทุนประกันนั้นจะมากหรือน้อยนั้นก็ขึ้นอยู่ว่าเราทำตอนอายุน้อยหรือมากครับผม จากตัวอย่างครับเพศหญิงอายุ 30 ขวบครับ ตรงนี้เดือนละ 1,500 ครับ ทันทีกรมธรรม์อนุมัตินั้นก็รับความคุ้มครอง 300,000 เลยครับนิดๆครับ หลังจากนั้นครับตอนอายุ 60 ปีก็รับเงินจ่ายคืนครับ เป็นเงินเดือนนะครับทุกเดือน ตรงนี้ก็เดือนละ 3,000 บาทนิดๆเช่นกันครับผมนะ ตรงนี้นั้นจ่ายแค่ 1,500 ตรงนี้จ่ายเบี้ยประกันคงที่แค่เดือนละ 1,500 ครับผม ตรงนี้นั้น 10% ครับ ถึง 20% ของรายได้ครับ คุณลูกค้าสามารถพิมพ์รหัส HHM ครับ เพื่อเข้าไปดูรายละเอียดและจ่ายตังเข้าซัมซุงครับ คีย์ข้อมูลเข้าระบบได้เลยทันทีครับ พร้อมพี่โก้ครับ และแน่นอนครับ พบกันทุกวันที่หน้าไลฟ์สดห้ามพลาด พิมพ์เลย Samsung Happy 60 วิธีวางแผนรองรับปัญหาเกษียณทุกข์ เกษียณทุกข์ต้อง CF พบกันทุกวันที่หน้าไลฟ์สดครับที่เพจประกันชีวิตลดหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับ กดแชร์ด้วย